อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับมังดี้ในรายการเรื่องมีอยู่ว่าซีซั่นสองครับ วันนี้มังดี้มีนิทานแสนสนุกที่มาพร้อมความสุขกับทุกคนในครอบครัวกันนะครับ วันนี้มังดี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับความกล้าหาญของมดน้อยตัวหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ มีอันตรายอย่างมาก เรื่องราวของมดน้อยตัวนั้นจะเป็นอย่างไร เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อฟ้ามืดลง ดวงจันทร์สีนวลได้ส่องสว่างเป็นประกาย มองเห็นได้เต็มดวง ในผืนป่าที่กว้างใหญ่สุดสายตา ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านออกไปทุกทิศทาง และใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้จะพบบ้านเล็กๆอันแสนอบอุ่น บ้านของมดแดงผู้ใจดี ซึ่งมีมดตัวน้อยๆอาศัยอยู่ มืดแล้วเข้าบ้านกันเถอะลูก ขอเล่นต่ออีกหน่อยได้ไหมครับ กำลังสนุกเลย ไม่ได้หรอกจ้ะ ดวงอาทิตย์ตกแล้ว เราควรเข้าบ้านได้แล้วนะ ครับแม่ เมื่อเข้ามาในบ้าน ลูกมดได้ตรงไปล้างมือให้สะอาด พร้อมกันนั้นแม่ได้เตรียมอาหารขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทาน และมดทุกตัว พ่อ แม่ ลูก ก็ทานอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย และเมื่อถึงเวลาเข้านอน แม่ก็ได้เรียกลูกเข้าห้อง ดึกแล้วเข้านอนกันเถอะลูก ครับแม่ แต่ก่อนนอนแม่อ่านนิทานให้ผมฟังสักเรื่องได้ไหมครับ ได้สิจ๊ะ เมื่อลูกได้ยินเช่นนั้น จึงวิ่งเข้าห้องนอนและเลือกหนังสือที่อยากให้แม่อ่านให้ตนฟัง เมื่อได้หนังสือที่ต้องการ ลูกมดกระโดดขึ้นเตียงนอน พร้อมยื่นหนังสือที่เลือกมาให้แม่ที่นั่งรออยู่ข้างเตียง และหันกลับมาจัดท่าทางให้พร้อมในการนอน ลูกมดหันมาส่งยิ้มให้กับแม่ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าตนพร้อมจะฟังนิทานแล้ว แม่ส่งยิ้มตอบและค่อยๆเปิดหนังสือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรมดแดงที่แสนยิ่งใหญ่ อยู่กันอย่างสุขสบาย อยู่มาวันหนึ่ง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะมีกองทัพมดดำเข้ามาจู่โจม เมื่อมีการต่อสู้กัน กองทัพมดแดงสู้ไม่ได้จึงถอยทัพกลับไป แต่มดดำได้จับตัวมดแดงกลับไปด้วย เมื่อฝ่ายมดแดงรู้เข้าก็สั่งให้เตรียมกองทัพอีกครั้ง เพื่อเข้าไปช่วยพรรคพวกที่ถูกจับ การช่วยเหลือเพื่อนำตัวมดแดงกลับบ้านนั้นเป็นไปอย่างยาวนาน แต่สุดท้ายฝ่ายมดแดงก็สามารถพาเพื่อนๆที่ถูกจับไปกลับมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งการช่วยเหลือในครั้งนี้นับเป็นความกล้าหาญอย่างยิ่งของฝ่ายมดแดง จึงทำให้มดดำไม่กล้าเข้ามารุกล้ำอีกเลย นิทานจบแล้ว แม่ครับ ฝ่ายมดแดงกล้าหาญจังเลยนะครับ ที่กลับไปช่วยเหลือพวกของตน ใช่จ้ะลูก ความกล้าหาญเป็นสิ่งที่สำคัญ มนุษย์เราทุกคนควรจะมีความกล้าหาญในตัวเอง เอาล่ะ นอนได้แล้วจ้ะ ครับ แม่ได้หอมแก้มลูกหนึ่งที หลังจากนั้นก็เดินไปปิดไฟ และเดินออกจากห้อง เช้าวันรุ่งขึ้นพร้อมกับอากาศที่สดใส พ่อและแม่ออกไปเก็บผลไม้ที่ต้นไม้ห่างออกไปจากบ้านไม่ไกลนัก เมื่อลูกมดตื่นขึ้นมาก็ออกไปสูดอากาศหน้าบ้าน แต่ทันใดนั้นเองก็มีนกตัวใหญ่ลงมาจากต้นไม้ ลูกมดกลัวมากจนตัวสั่นและวิ่งเข้าไปแอบในบ้าน ลูกมดไม่รู้จะทำอย่างไร แต่ก็นึกถึงนิทานที่แม่เล่าเมื่อคืน ถึงความกล้าหาญ ลูกมดจึงรวบรวมความกล้าหาญและออกไปสู้กับนกตัวนั้น โดยกัดนกอย่างไม่เกรงกลัว เมื่อพ่อและแม่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวจึงรีบวิ่งกลับมาที่บ้าน และถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ มีนกตัวใหญ่จะมากินเรา ผมเลยต่อสู้เพื่อปกป้องครอบครัวเราครับแม่ ลูกแม่เก่งและกล้าหาญมากเลย แต่ลูกลองดูนกตัวนี้ให้ดีๆสิจ๊ะ ยังเป็นลูกนกอยู่เลย แม่ว่านกตัวนี้น่าจะตกลงมาจากต้นไม้นะ ครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้นกโต นกก็อาจจะกลับมากินเราก็ได้นะครับ นกที่อยู่ข้างหน้าลูกเป็นลูกนก และได้รับบาดเจ็บเพราะตกลงมาจากต้นไม้ เราควรรวบรวมความกล้าเพื่อช่วยเหลือ ไม่ใช่ทำร้ายนะจ๊ะ พ่อหยิบยามาให้แล้ว พ่อหยิบยามาให้พร้อมกับเข้าไปทายาให้นกที่ได้รับบาดเจ็บ และแม่ก็หันไปบอกกับลูกว่า เข้าไปช่วยพ่อทายาให้กับนกสิลูก ครับแม่ และแม่ก็เดินขึ้นต้นไม้ไปบอกแม่นก เมื่อแม่นกได้เจอกับลูกนก แม่นกก็กล่าวขอบคุณ และสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน และแม่นกก็พาลูกของตนกลับรัง เมื่อนกกลับรังแม่มดก็หันมาบอกกับลูกว่า ลูกของแม่เก่งและกล้าหาญมาก แม่ภูมิใจในตัวลูก แต่ในความกล้าหาญก็ต้องมีความเมตตาด้วย ความกล้าหาญที่ปราศจากความเมตตา นั่นคือความก้าวร้าว ลูกมีความกล้าหาญแล้ว แม่ขอให้ลูกมีความเมตตาเพิ่มเข้าไปอีกอย่างนะลูก ครับแม่ ต่อจากนี้ไป ผมจะมีความกล้าหาญและมีความเมตตาด้วยครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญที่ปราศจากความเมตตา นั่นคือความก้าวร้าว และความสันติที่ปราศจากความกล้าหาญ นั่นคือความอ่อนแอ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับนิทานของมดน้อยสำหรับวันนี้เรื่องมีว่าซีซั่นสองคงต้องลากับน้องๆไปก่อนนะครับ และมาพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไป อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ